สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยจากวิดีโอช่อง Fearless Soul นะครับ
อ๋อค่ะ เรื่อง manifestation ที่เขาเน้นเรื่อง visualization หรือการสร้างภาพในใจใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนถูกสร้างสองครั้งนะ
อืมสองครั้งยังไงคะ
ก็คือครั้งแรกในใจเราก่อนในความคิดในจินตนาการ
ค่ะ แล้วครั้งที่สอง
แล้วค่อยเกิดขึ้นจริงในโลกภายนอกครับ และที่สำคัญคือเขาบอกว่าเราทุกคนมีเครื่องมือที่จะทำสิ่งนี้อยู่แล้ว
อ๋อ มีเครื่องมือติดตัวมาเลยเหรอคะ
ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันครับว่า เครื่องมือที่ว่าเนี่ยคืออะไร แล้วแนวคิดของ Fearless Soul เนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่
น่าสนใจมากเลยค่ะ
เริ่มกันที่เครื่องมือแรกเลยนะครับ เขาบอกว่าทรงพลังสุดๆเลย คือจินตนาการครับผม
ค่ะ จินตนาการ imagination
เขาบอกว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์งานศิลปะหรือแม้แต่ธุรกิจต่าง
ใช่ค่ะ ในแหล่งข้อมูลเฮเน้นมากเลยว่า จินตนาการเนี่ยคือจุดสตาร์ทของการสร้างสรรค์ทุกอย่างเลย
ๆ เหมือนเป็นพลังสร้างโลกส่วนตัวเลยเนอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เขาเปรียบว่าชีวิตก็เหมือนความฝัน แล้วเราคือผู้ฝัน จินตนาการก็คือสิ่งที่เราใช้สร้างฝันนั้นขึ้นมา
โห ฟังดูมีพลังมาก ๆ ครับ พอเรามีภาพฝันแล้ว เครื่องมือต่อไปคืออะไรครับ ต้องทำไงต่อ
เครื่องมือที่ 2 ก็คือการมุ่งเน้นและความใส่ใจค่ะ หรือ focus and attention
การมุ่งเน้น
ใช่ค่ะ หลักการก็คือว่า สิ่งที่เราให้ความสนใจหรือที่เราโฟกัสเนี่ย มันจะเติบโตขยายใหญ่ขึ้น
อ๋อ เหมือนรดน้ำพรวนดิน
คล้ายๆ แบบนั้นเลยค่ะ เขาเปรียบเทียบชัดนะ ถ้าเรามัวแต่ไปสนใจเรื่องลบๆ เรื่องแย่ๆ พลังงานเราก็จะไหลไปทางนั้น
ครับผม
แต่ถ้าเราหันมามุ่งความสนใจไปที่ภาพดีๆ ที่เราอยากสร้างที่เราจินตนาการไว้ พลังงานมันก็จะไปตรงนั้นแทน
แค่เปลี่ยนจุดโฟกัสพลังงานก็เปลี่ยนทิศเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เขาว่าอย่างนั้นเลย
น่าทึ่งมากครับ แล้วเครื่องมือที่3ล่ะครับ
อันที่ 3 คือความรู้สึกค่ะ feelings
ความรู้สึก อันนี้สำคัญยังไงครับ
สำคัญมากเลยค่ะ เขาบอกว่าความรู้สึกเนี่ย มันเหมือนเป็นระบบนำทางภายในของเราเลยนะ
ระบบนำทาง GPS ส่วนตัวเหรอครับ
ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยค่ะ คือความรู้สึกดีๆอะนะคะ อย่างความสุข ความรัก ความตื่นเต้น มันเป็นสัญญาณว่า
ว่า
เรากำลังคิดหรือกำลังทำในสิ่งที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการ หรือที่เขาเรียกว่าต้นกำเนิด source ของเรา
อ๋อ แล้วถ้ารู้สึกไม่ดีล่ะครับ แบบกังวลสงสัย รู้สึกขาดอะไรแบบเนี้ย
นั่นก็เป็นสัญญาณเหมือนกันค่ะ แต่เป็นสัญญาณเตือน
เตือนว่า
เตือนว่าความคิดเราตอนนั้นน่ะ มันกำลังพาเราออกนอกเส้นทางจากสิ่งที่เราอยากได้ ให้เราลองเปลี่ยนความคิด เปลี่ยนจุดสนใจไปหาอะไรที่มันรู้สึกดีขึ้นแทน
เข้าใจแล้วครับ คือความรู้สึกเป็นตัวเช็คว่าความคิดเราโอเคไหม ตรงกับเป้าหมายหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ มันเชื่อมกันหมดเลย ความคิดความรู้สึก การสร้างความจริง
สุดยอดเลย และเครื่องมือสุดท้ายแล้วครับ อันที่ 4
สุดท้ายคือการเคลื่อนไหวหรือการกระทำค่ะ motion หรือ action
อ๋อ ลงมือทำสินะครับ
ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่แค่การกระทำอะไรก็ได้นะ คือ จินตนาการความมุ่งเน้นความรู้สึก พวกนี้มันเกิดข้างในใช่ไหมคะ
ครับ
การกระทำนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้มันปรากฏเป็นจริงในโลกภายนอก ในโลกกายภาพเนี่ย
ซึ่งรวมถึงการตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆ ด้วย
ใช่เลยค่ะ การตัดสินใจ การตอบตกลงกับโอกาสที่เข้ามา แล้วก็มีคำว่าการกระทำที่เกิดจากแรงบันดาลใจ inspire action
Inspire Action คือยังไงครับ
คือการกระทำที่มันไหลออกมาจากข้างในอะค่ะ มาจากความรู้สึกดี ความสอดคล้อง ไม่ใช่ทำเพราะฝืนใจหรือรู้สึกว่าต้องทำ
อ๋อ เหมือนพอข้างในมันใช่ การกระทำมันก็ออกมาเองตามธรรมชาติ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เขาบอกว่าพอเครื่องมือทั้ง 4 อย่างทำงานด้วยกันนะ จินตนาการโฟกัสความรู้สึกการกระทำมันจะนำไปสู่สภาวะที่เรียกว่า
ครับ
bliss หรือความสุขล้นพ้น ซึ่งเป็นภาวะที่แบบทรงพลังมากในการสร้างสิ่งต่างๆ
ในวิดีโอเหมือนจะมีช่วงที่เขานำสมาธิด้วยใช่ไหมครับ ให้เราฝึกใช้เครื่องมือพวกนี้
มีค่ะ เป็น guided meditation สั้น ๆ ให้เราลองใช้เครื่องมือพวกนี้จริง ๆ เลย
เขาพาทำอะไรบ้างครับ พอจะเล่าคร่าวๆได้ไหม
ก็จะนำให้เราจินตนาการถึงชีวิตที่เราต้องการแบบละเอียดละเอียดเลยนะ เช่น เห็นภาพบ้านในฝัน
อืม
รู้สึกถึงการได้อยู่ในบ้านนั้นจริง ๆ สัมผัสพื้นด้วยเท้าเปล่า นั่งเก้าอี้ตัวโปรด หรือจินตนาการถึงคู่รักที่ดี การงานที่เติมเต็ม ความรู้สึกมั่งคั่ง
ใช้ทุกประสาทสัมผัสเลยสิครับเนี่ย
ใช่ค่ะ กระตุ้นให้ใช้ประสาทสัมผัส แล้วที่สำคัญคือ สร้างความรู้สึกว่าสิ่งนั้นน่ะ มันเป็นจริงแล้วณตอนนี้เลย
อ๋อ เหมือนเป็นการฝึกใช้จินตนาการโฟกัส แล้วก็ปั่นความรู้สึกดีๆ ขึ้นมา พร้อมกับตัดสินใจในใจว่าเอาแบบนี้แหละ
ถูกต้องค่ะ เหมือนเป็นการฝึกให้เราเชื่อ และรู้สึกว่ามันสำเร็จแล้ว it is done ในระดับความคิดความรู้สึกไปก่อนเลย
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ สรุปแล้วจากมุมมองของ Fearless Soul เนี่ย เราทุกคนมีเครื่องมือ 4 อย่างนี้อยู่กับตัว
ค่ะ จินตนาการการมุ่งเน้นความรู้สึกและการกระทำ
ที่จะช่วยสร้างความเป็นจริงที่เราอยากได้ โดยเริ่มจากจินตนาการ ใช้ความสนใจกำหนดทิศทาง ใช้ความรู้สึกนำทาง แล้วก็ลงมือทำเมื่อรู้สึกว่าใช่
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่เขาทิ้งท้ายไว้ น่าคิดมาก ๆ เลยนะ
ครับ ยังไงครับ
เขาเสนอว่าจริง ๆ แล้วน่ะ 90%ของตัวตนเราที่เป็นผู้สร้างอ่ะ ได้ไปอยู่ในความเป็นจริงที่เราสร้างภาพไว้นั้นเรียบร้อยแล้ว
ฮะ 90%ไปรออยู่แล้วเหรอครับ
ค่ะ เขาว่างั้นเลย หน้าที่ของตัวตนในโลกกายภาพเราเนี่ย ที่เหลืออีก 10%คือแค่ปล่อยวาง
ปล่อยวาง
ใช่ค่ะ ไว้วางใจในกระบวนการในจักรวาล หรือในต้นกำเนิดที่เขาว่า แล้วก็ทำตามเข็มทิศความรู้สึกดีๆ ไปเรื่อยๆ ปล่อยให้ตัวตนในโลกกายภาพเนี่ยตามไปให้ทัน
หืม ฟังดูลึกซึ้งแล้วก็ท้าทายความเชื่อเหมือนกันนะครับเนี่ย